รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี มูลนิธิกู้ภัยร่มไทรปทุมธานี จัดอบรมอาสาสมัครใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสริมความพร้อมด้านการกู้ชีพและบรรเทาสาธารณภัย เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา มูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรมอบรมอาสาสมัครใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสุวรรณบำรุงราษฎร์วราราม คลองเก้า ตำบลบึงทองหลาง อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยมีคณะกรรมการมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจังหวัดปทุมธานี และสมาชิกใหม่เข้าร่วมงานรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก คน กิจกรรมเริ่มต้นด้วยการลงทะเบียนของสมาชิกใหม่ ตามด้วยการรวมแถวทำกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคี และปลูกฝังความรักชาติ โดยมีพิธีเคารพธงชาติอย่างเป็นทางการ ต่อจากนั้น ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงาน พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญของบทบาทอาสาสมัคร ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย การอบรมเสริมทักษะกู้ชีพกู้ภัย การอบรมครั้งนี้ มุ่งเน้นการให้ความรู้ด้านการกู้ชีพกู้ภัย และการบรรเทาสาธารณภัยเบื้องต้น โดยมีการฝึกปฏิบัติ และการเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุบัติเหตุอย่างถูกต้อง เช่น การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยบาดเจ็บ และการใช้เครื่องมือกู้ภัยอย่างเหมาะสม ผู้เข้ารับการอบรมยังได้เรียนรู้ขั้นตอนการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ รวมถึงวิธีการนำส่งผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลอย่างปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยงต่อชีวิต และเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ประสบภัย นอกจากการฝึกปฏิบัติแล้ว กิจกรรมยังมุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ ระหว่างสมาชิกใหม่และสมาชิกเดิม เพื่อส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และความสามัคคีในองค์กร การอบรมครั้งนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากสมาชิกใหม่ทุกคน และช่วยสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ในอนาคต มูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจังหวัดปทุมธานี ยืนยันว่าจะจัดการอบรมอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อพัฒนาอาสาสมัครให้มีศักยภาพสูงสุด พร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ทั้งนี้การอบรมในปีนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจังหวัดปทุมธานี ที่ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลัง
ก็ช่วงเช้ามีกิจกรรมนะครับลำลูกกาหนึ่งหนึ่งนะครับ หัวหน้าจรัญนะครับ มาเปิดพิธีในการอบรมอาสาใหม่นะครับ วันนี้เราอบรมอาสาใหม่ จำนวน เก้าสิบสาม ท่านนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับด้านปฐมพยาบาลเบื้องต้น ระดับกู้ชีพนะครับ แล้วก็ระดับกู้ภัยนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัดทางนะครับ มี อบรมให้กับอาสาใหม่ได้เรียนรู้เบื้องต้นครับผม เบื้องต้นต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่เลยนะครับ คือหลวงพ่อวัดสุวรรณนะครับสุวรรณวนารามนะครับที่ให้โอกาสเกี่ยวกับทางมูลนิธิร่มไทรปทุมธานีนะครับ เข้ามาได้ เอาอาสามาอบรมนะครับแล้วขอบคุณคณะกรรมการอาวุโสนะครับคณะกรรมการอาวุโสแล้วก็ คณะกรรมการของปทุมธานีนะครับหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งห้านะครับ กู้ชีพหัวหน้ากู้ชีพหัวหน้ากู้ภัยนะครับ ที่เหน็ดเหนื่อยวางงานกันมาครับก็ได้สำเร็จในปีนี้ครับผมตอนนี้ทางร่มไทรปทุมธานีก็กำลังก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่นะครับ ของร่มไทรปทุมธานีคลองแปดหลังวัดธัญผล ครับได้เลยติดตามทางเพจของร่มไทรปทุมธานีได้ครับหรือว่าจะร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างนะครับ ก็สำหรับผู้มีจิตศรัทธาก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านผ่านสื่อด้วยแหละครับพอดีได้ทางด้านผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้ อุทิศที่ให้เราได้ก่อสร้างนะครับผม ได้ก่อสร้างสำนักงานมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรปทุมธานีนะครับอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับสำหรับ ท่านผู้จะบริจาคหรือว่าสมทบทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมทบทุนทางด้านเงินหรือว่าเรื่องอุปกรณ์นะครับ ที่จะทำการก่อสร้างเรื่องปูนเรื่องเหล็กก็ติดต่อทางเพจของร่มไทรได้ครับผมขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการคณะกรรมการอาวุโสนะครับทุกๆท่าน ที่มีจิตศรัทธาแล้วก็มีจิตใจที่อยู่กันมานานครับร่มไทรปทุมธานีนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนร่มไทรปทุมธานีมาตั้งแต่แรกๆนะครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน